หนึ่งบางปูเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกสามี ยอมทิ้งสินสอด สามสิบ ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน หนึ่งบางปู หรือหนึ่งวรัชยากรอ่อนธรรม นักแสดงรายการก่อนบ่ายคลายเครียด และแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้เข้าพิธีวิวาห์กับปวิชชิมพาลี อดีตสามี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เลิกรากันไป และหนึ่งบางปูได้เปลี่ยนจากสาวสวยมาเป็นสาวหล่อมีแฟนผู้หญิง แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นสาวสวยอีกครั้ง เนื่องจากหวนคืนดีกับอดีตสามี โดยมีน้องมะนาว ลูกสาวเป็นกาวใจ งานแต่งนี้มีควายสองตัว มูลค่า ยี่สิบห้า ล้าน และรถมินิคูเปอร์เป็นสินสอด รวมเป็นเงิน สามสิบ ล้านบาท ซึ่งยังไม่นับรวมงานวิวาห์ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่หลังจากแต่งงานได้เพียงหนึ่งเดือน ล่าสุดหนึ่งบางปูได้เลิกรากับสามีแล้วโดยเธอนั้นได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก ซึ่งฟังแล้วถึงกับช็อกไปเลยทีเดียว เพราะเธอบอกว่าหลังเข้าประตูวิวาห์ได้เพียง ยี่สิบ กว่าวัน ก็ขอแยกทางกับสามีทันที โดยเธอบอกเหตุผลแบบไม่อายเลยว่า ส่วนหนึ่งมาจากอาการซึมเศร้าของเธอ ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกว่าไม่อยากให้สามีต้องมาอดทน เจอกับสิ่งนี้ทุกวัน โดยยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ปัจจุบันได้แยกบ้านกันอยู่แล้วจะเจอกันก็ต่อเมื่อมีลูกเข้ามาเป็นตัวแปร เพราะตกลงกันว่าจะเป็นพ่อและแม่ที่ดูแลลูกเป็นอย่างดี ทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ